สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความจาก ยูนิเวอร์ส ที่อยากจะสื่อสารให้คุณได้รู้นะคะ เสี่ยงทายสุ่มด้านสำด้านหลังสำรับออกมาเป็น The Sun The Sun ในเวอร์ชันนี้ค่ะ หมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทุกๆมิตินะ ทั้งในเรื่องของที่อยู่ การย้ายถิ่นฐาน การเปลี่ยนงานนะคะ การสร้างครอบครัว รวมถึงคู่ครองก็อาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ คือเปลี่ยนผ่านอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่าบอกว่าเปลี่ยนใหม่เลยเนาะ เอ่อ เปลี่ยนผ่านหมายความว่าคุณอาจจะกำลังยุติความสัมพันธ์ หรือว่า ได้ยุติความสัมพันธ์จากพลังงานเดิมๆไปแล้ว พลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็น The Sun นะคะ เป็น New Energy ที่เข้ามาช่วยทำให้ชีวิตของคุณน่ะเพิ่มพลังความรุ่งโรจน์ ความเจริญรุ่งเรือง ความสุข ความสำเร็จนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณเนี่ย แน่นอนว่าน่าที่จะมาจากฝั่งตรงข้ามจากพลังงานเดิมที่คุณเคยดีลด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติถ้าเคยดีลกับคนไทยนะคะ หรือถ้าดีลกับชาวต่างชาติอาจจะได้ชาวต่างชาติโซนเอเชียนหรือว่าโซนตะวันออกกลางดังนี้เป็นต้น เกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันออกกลาง เกี่ยวเนื่องกับชาวยุโรปผมทองตาฟ้า แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยนะคะ หรืออาจจะสับกันได้ไวเวอร์ซ่าคนนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชาวตะวันออกกลางนะ เกี่ยวเนื่องกับแถบตะวันออกกลางนะอาจจะเป็นแถบดูไบก็ได้นะคะ หรือว่าตุรกีฝั่ง ฝั่งมุสลิมก็ได้นะคะ ประมาณนี้มันจะมีเรื่องการงานเกี่ยวข้องรวมถึงผู้คนในโซนๆนี้เข้ามาเกี่ยวเกี่ยวข้องทำให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยเฉพาะเรื่องคู่ครองนะคะ ถ้าเปลี่ยนใหม่หนนี้จะดีมากๆใช้คำว่าเปลี่ยนใหม่ก็คือ จากเมื่อก่อนดีลกับพลังงานเดิมๆแล้วมันไม่ work ใช่ไหมแต่หนนี้จะมีเหตุให้คุณต้องเปลี่ยนใหม่ค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดีแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอ่ะ คือมันดีในลักษณะที่พลิกชีวิตคุณไปเลยนะคะ ชีวิตคือจากที่เคยเป็นอยู่เดิมๆมันเป็นยังไงนะคะ มันจะถูกเปลี่ยนใหม่ให้มันสว่างไสว มีความสุขเจริญรุ่งเรืองนะคะ บางคนอาจจะเรียกได้ว่าถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนฐานะไปเลยนะ ถึงขั้นเป็นเศรษฐีเลยร่ำรวยนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ที่คุณเป็นตามสิ่งที่คุณ manifest ด้วยนะคะ รวยมากรวยน้อยอยู่ที่คุณ manifest นะคะ แล้วก็สำคัญนะคะ manifest แล้ว อธิษฐานแล้วให้ลงมือทำด้วยอันนี้สำคัญที่สุด เพราะว่า Universe หรือพระเจ้าไม่สามารถจะนะคะ แปลงองค์ลงมาแล้วเสกวิ้งวิ้งเหมือนในหนังได้ ตัวเราอะค่ะมีไม้กายสิทธิ์อยู่ในตัวเราต้องทำด้วยตัวของเราเองด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวความมหัศจรรย์สิ่งต่างๆจะเข้ามาช่วยส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะโดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองนะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อกันได้เลยนะคะ ฝาก New Channel ไว้สักนิดหนึ่งก็คือ Sound of Love นะคะ โดยอาจารย์ซันเอง Sound of Love คลื่นพลังเสียงเพื่อที่จะเปลี่ยนพลังงานในตัวตนของคุณให้ดึงดูดความรักความสุขความสำเร็จ ในแต่ละคลิปก็จะเฉพาะเจาะจงให้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เช่นในเรื่องของการเงินนะคะ การงาน เนื้อคู่ โซเมตนะคะ รวมถึงรีแลกซ์ยามเช้าเพื่อดึงดูดความสำเร็จอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะทยอยลงให้ฝากกดติดตามสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าถือว่าเป็นค่าครูก็ได้คือจัดทำให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะ Facebook Instagram ไลน์ at TikTok Link อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง Channel นี้ไว้เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมาค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงาน The Sun นะคะ ไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับข้อความจาก Universe ผลนี้นะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุค่ะ แล้วก็ ถ้าท่านใดได้เจอถือว่าเป็นข้อความที่ Universe อยากที่จะสื่อสารถึงคุณนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คพลังงานไปพร้อมๆกันเลยนะ The Sun โอ้โห Clarify มาเป็น Power คือทรงพลังมากๆอะค่ะหนนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ Adventure ค่อนข้างจะแน่นอนว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง ข้ามน้ำข้ามทะเล การย้ายถิ่นฐาน การย้ายที่อยู่นะคะ ไปในที่ที่ไม่เคยไป ไม่คุ้นเคย อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นพลังงานตรงข้ามนะคะ อันนี้แถบทะเลทรายก็คือตะวันออกกลาง ส่วนอันนี้นะคะ The Great in China นะคะ อันนี้เกี่ยวกับ ทางฝั่งเอเชียน นั่นหมายความว่า สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นถ้าคุณตอนนี้ดีลอยู่กับโซนเอเชียน นับจากนี้สิ่งที่จะมาเปลี่ยนผ่านก็อาจจะต้องเกี่ยวกับยุโรปหรือตะวันออกกลาง แต่ถ้าเกี่ยวกับยุโรปหรือตะวันออกกลางอยู่แล้ว สิ่งที่จะเข้ามาเปลี่ยนผ่านอาจจะเป็น Asian นะคะ Asian เนี่ยมีหลากหลายนะคะ ตุรกีก็จะมีฝั่ง Asian ได้ด้วย ยกยกตัวอย่างดังนี้เป็นต้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าไม่เอาอ่ะฝืนใจไม่ได้อยากได้คนไทยหรือหรือไม่ได้ว่าอยากได้คนอินเดีย แต่คุณก็จะได้คนที่แม้ว่าจะเป็นชาวยุโรปหรือต่างชาติ แต่เขาจะมีรูปร่างลักษณะหรือว่ามีการเกี่ยวพันกับ Asian นะคะอ่ะเป็นนั้นว่าเข้าใจเนาะเอ่อเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางแล้วก็จะพบรักครั้งใหม่ หรือว่ากำลังจะมีคนนะคะเดินทางไกลนะคะอยู่คนละซีกโลกเลยอยู่คนละประเทศมาหาคุณแล้วทำให้ชีวิตของคุณคนนี้เปลี่ยนแปลงไปนะคะสู่การเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยเปลี่ยนที่อยู่อาจจะถึงขั้นเปลี่ยนงานด้วยนะคะเพราะว่าจะต้องสร้างครอบครัวในต่างประเทศนะคะอันนี้ก็คือพลังงานอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากอยู่ที่ไทยเป็นหลักอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะเดินทางไปมาอยู่นานมากนะคะคู่ของคุณถึงจะสามารถมาอยู่กับคุณที่ประเทศไทยด้วยเพราะพลังงานหลักคนนี้อาจจะต้องไปโด่งดังมีชื่อเสียงไปมีความสุขที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดคนนี้ต่างจังหวัดน้อยมากเอาจริงๆนะน่าจะต่างประเทศมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นจังหวัดพื้นที่ที่มีการเกี่ยวเนื่องกับยุโรปเช่น เขาใหญ่ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะมี สถานที่ท่องเที่ยวที่เกี่ยวเนื่องกับยุโรปนะคะหรือว่า จะเป็นภูเก็ตอะไรประมาณนี้หาดใหญ่เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติจะเป็นประมาณนี้นั้นเดี๋ยวเรามา clarify กันต่อเลยนะ clarify พลังงานการเริ่มต้นใหม่แต่ว่าอยู่ในโซนขั้วตรงข้ามหมดเลยนะคนนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยค่ะไหนดูซิ พลังงานของการต้องเลือกนะคะ ใช่แหละคุณก็จะต้องเลือกเนาะเพราะว่าหนนี้ transform ขึ้นเห็นไหมคะมันมีเกณฑ์การจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่สิ่งใหม่นะคะมันถึงจะดีนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเปลี่ยนอะไรสู่สิ่งใหม่ๆบ้างชีวิตก็จะดีวันดีคืนนะคะประมาณนี้เลยนะคะพลังงานการเลือกมีค่อนข้างเยอะ ข้อความมาถึงแล้วสิ่งต่างเหล่านี้อาจจะใกล้ที่จะเกิดขึ้นหรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Page of Water ก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับคนอายุน้อยอยู่แหละนะคะ อืม Justice เกี่ยวเนื่องกับคนที่มีชะตาผูกพันกันหรือว่าเกี่ยวเนื่องกับเอกสารการเดินทางไปมาต่างประเทศ โอเคค่ะ มีเกณฑ์การไปสร้างครอบครัวต่างแดนนะคะก็ยังคงออกมา ยืนยันเหมือนเดิมนะคะ Power of Couple สุดท้ายด้านหลังสำรับ Message เยอะมากค่ะมี Message of Earth Message of Water นะคะ ก็คือเป็นหนึ่งถ้วยกับหนึ่งเหรียญนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอนะคะ เป็นความรักเป็น <coughs> ความสุขความสำเร็จ <coughs> ในอนาคตนะคะขออภัยสำหรับเสียงนะอัดตอนเช้าแล้วเสียงแห้งทุกทีเลยนะคะ เอาละค่ะ เอ่อคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำเกี่ยวเนื่องกับการต้องเลือกเห็นไหมคะเลือกสถานที่รวมถึงเลือกผู้คนด้วยนะคะผู้คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหนนี้ก็จะมีชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุน้ำเป็นหลักนะคะแต่คนที่จะไปต่อแล้ว work อะค่ะจะเป็นคนที่อยู่ในขั้วตรงข้ามจากสิ่งเดิมๆที่คุณเคยดิวนะคะจะเป็นอะไรที่คุณไม่นึกไม่ฝันว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง energy มากมายเสียขนาดนี้แต่มันมีเกณฑ์ว่าจะต้องเปลี่ยนแหละเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น Universe ก็จะส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณเปลี่ยนแปลงดังนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมันเริ่มแย่แล้วเฮ้ยงานมันเริ่มอยู่ในจุดที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำเงินในบัญชีกำลังจะหมดแล้วยังไม่มีใครมาช่วยนะคะอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะคะสวดภาวนาแล้วให้ลงมือทำให้หาหนทางใหม่ไปเรื่อยๆเลยค่ะหรือว่าถ้าอยู่ในเว็บเดทเว็บนี้นานแล้วมันไม่ work นะคะ ให้เอ่อเปลี่ยนเว็บเดทใหม่เปลี่ยนเว็บไซต์ใหม่นะคะเอาเว็บที่มีคุณภาพเหมือนเดิมให้ search หาใน YouTube มันจะมีกูรูบอกไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ลองเปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็ใช้วิธีลอง login ใหม่นะคะเช่นปิดแล้วก็ login ใหม่เพราะว่ามันจะดันมันจะขึ้น feed สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ พวก scammer พวกอะไรก็ไปดูวิธีเช็คที่ YouTube เขาจะมีบอกไว้อย่างที่บอกว่าอาจารย์ซันย้ำเสมอเลยว่าเจอใครอย่าเพิ่งทึกทัก นะคะให้เช็คให้ดีว่าไม่ใช่สแกมเมอร์มีตัวตนจริงแล้วไม่ได้มาหลอกเอาเงินไม่ได้มาหลอกขายฝันไม่ได้มาหลอกเอาภาพโป๊เปลือยเท่านั้นเป็นพอหรือต่อให้เป็นคนจริงๆที่เจอเถอะค่ะนะคะถ้าคุณไปโชว์ภาพโป๊เปลือยเขาเห็นมีเหรอที่เขาจะไม่เอาไปแชร์ดังนั้นน่ะชีวิตจะต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะคะอาจารย์ซันสอนทุกทีเลยนะคะจะต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทชีวิตจึงจะสามารถเขาเรียกได้ว่าแม้ว่าล้มอ่ะจะสามารถมีสติเร็วแก้แก้ไขสถานการณ์ได้เร็วอันนี้ก็เหมือนกันนะมีเกณฑ์มาให้เลือกก็ใช้สติในการคิดพิจารณาไตร่ตรองให้ดีอะไรบางอย่างที่มันเร็วหรือดีมากเกินไปต้องดูด้วยว่ามันจริงแท้แน่นอนไหมมันมีทั้งจริงและทั้งหลอกแหละดังนั้นเราต้องเช็คดูให้ดีนะคะรวมถึง Chariot ด้านหลังสำรับเกณฑ์การเดินทางสูงมากๆนะคะนับจากนี้อีกสี่สัปดาห์หรือสี่เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าจะจะมีคนที่เกี่ยวเนื่องกับการเข้ามาทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงถึงสองพลังงานพลังงานหนึ่งธาตุน้ำพลังงานหนึ่งธาตุดินนะคะอย่างที่บอกว่าพลังงานหนึ่งอยู่โซนเอเชียนนะคะไชน่ามันขึ้นเอาไว้นะคะจากตอนแรกแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คืออยู่แถบตะวันตกหรือว่าตะวันออกกลางอย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ clarify มาแล้วก็คือได้ดังนี้เลยนะคะ คนที่จะเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้น แล้วก็คุณอาจจะต้องเดินทางไกลอ่ะ คนนั้นจะค่อนข้างมีอิทธิพลในการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมากที่สุดนะคะ คนนี้ <coughs> บุคลิกลักษณะหน้าตานะคะ พลังงานออกมาบอกว่า เอ่อ เขาค่อนข้างที่จะมีในโซนตะวันออกกลางอะไรใดๆเลยเนี่ยนะคะ จะค่อนข้าง <coughs> มีความโดดเด่นมากกว่าที่คุณคิดหรือคาดฝันฝันไว้ แต่ในโซนเอเชียน อันนี้เอาขั้วตรงข้ามก่อน แต่ในโซนเอเชียนน่ะนะคะ มันจะมีอะไรเดิมๆเหมือนคนเดิมๆที่คุณเคยดีล แล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่อยากได้ไม่อยากไปต่อ หรืออาจจะสับกันได้นะคะ ไวซ์เวอร์ซ่า เนาะ เข้าใจนะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่ ยูนิเวิร์ส อยากจะ guideline ก็คือว่าให้เลือกอะไรที่มันแตกต่างเข้าไว้ เพื่อที่หนึ่งจะได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะคะ สอง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดสูงสุดและทำให้มันดีขึ้น สาม คุณจะได้รักแท้รักที่มันมั่นคงจริงๆ คนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ แล้วก็สามเหรียญนะคือพยายามทำทุกทางเพื่อที่จะมีกันและกัน เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต เป็นคนที่จะเข้ามาแล้วพร้อมที่จะต่อสู้แม้ว่ามันคือมันดูง่ายมากว่าอยู่ไกลแล้วแม่งโคตรยากนะ ทั้ง ทั้งเรื่องภาษา ทั้งเรื่องวัฒนธรรมอะไรใดๆ แต่เขาพยายามทำทุกอย่างให้มันลงตัว ทำทุกอย่างให้มันง่าย กับอีกพลังงานหนึ่งอ่ะ เขาต้องการให้คุณปรับตัวหรือว่าทำในแบบที่เขาต้องการ ซึ่งมันจะเหมือนพลังงานเดิมๆที่คุณอาจจะเคยดีลมาก่อนก็ได้นะคะ ดังนั้นให้เลือกพลังงานที่มันแตกต่างออกไป แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของทรัพย์นะคะ ทั้งสองพลังงานน่ะมีทรัพย์พอๆกัน แต่มันจะมีหนึ่งพลังงานเท่านั้นนะคะ ที่พร้อมที่จะทุ่มเทให้ทั้งกำทั้งหัวใจ แล้วก็ถ้าคุณผู้หญิงอ่ะ คุณผู้ชายของคุณเขาจะพร้อมดูแล take care ชีวิตคุณด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเก่านะ ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ จะมาบอกว่าผู้หญิงยุคใหม่ฉันต้องทำงาน แต่เราไม่ได้อยากทำงานเพื่อเปย์ผู้ชายใช่ไหม เราไม่ได้อยากเพิ่มภาระให้ตัวเองถูกไหมนะคะ อย่างน้อยให้เขาดูแลตัวเองได้ แล้วสามารถดูแลเราได้เวลาที่วันหนึ่งเราอาจจะต้องตั้งครรภ์ วันหนึ่งเราอาจจะป่วย เราอาจจะอะไร เขาจะดูแลเราได้ไหม เขาจะหงุดหงิดรำคาญหรือรำเลิกบุญคุณไหม อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ ซึ่งพลังงานใหม่ที่เข้ามา มันจะเป็นความรักแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่มันจะไม่มีการคาดหวังให้คุณต้องเปลี่ยน หรือว่ารำเลิกให้คุณรู้สึกผิดที่ใช้เงินเขา ถ้าคุณเจอคนที่เห็นแก่ตัวกับคุณอยู่ในเวลานี้ค่ะมันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนผ่านสู่สิ่งใหม่ อย่ากลัวที่จะเดินคนเดียวไปก่อนในช่วงแรกนะคะ แล้วรักตัวเองขณะที่อยู่คนเดียวให้มากๆ แล้วหลังจากนั้นคนที่ใช่ที่จะรักคุณเหมือนที่คุณรักตัวเองอ่ะ จะเข้ามาอยู่ในระยะเวลาหมายเลขสี่อย่างที่อาจารย์ซันบอกไว้นะคะ แล้วก็สังเกตได้ง่ายมากคือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การจะต้องเดินทางไปต่างประเทศด้วย ไปเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนที่ดีเขาก็จะไม่มีปัญหาในตรงจุดนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือการคุยในแชทกับตัวจริงมันจะเหมือนกันนะคะ ในหลาย ๆ เคสตัวจริงตัวจริงกับในแชทไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องตัดออกนะอย่านึกเสียดาย อย่าคิดว่าเฮ้ยเราปรับได้น่ะมันปรับไม่ได้ค่ะ ไม่มีใครเปลี่ยนเพื่อใครได้ทั้งนั้น ดังนั้นหาคนที่มีความเป็นตัวตนที่เข้ากันกับเราได้ ซึ่งเป็นพลังงานที่แตกต่างจากพลังงานเดิมที่คุณเคยดิว คืออยู่ขั้วตรงข้ามนะจำเอาไว้แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการงานการเงินคุณน่ะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ ๆ เข้ามานะคะ อันนี้ไม่ได้ต่อยอดจากสิ่งเดิมนะ เป็นการเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซึ่งเหมือนคุณกำลังคิดอยู่ในใจหรือกำลังลงมือทำอยู่ ก็อย่าได้กลัวนะคะ ให้ศึกษาหาวิธีแล้วก็ไปดูหนทางที่สำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จนะคะ ไม่จำเป็นต้องล้มบ่อยๆ ให้ดูจากประสบการณ์หลากหลายเข้าไว้เยอะๆนะคะ ยุคยุคนี้ยุคโซเชียลยุค เอ ไอ เราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยในการที่จะเป็นครูสอนในการที่จะเรียนรู้หรือเป็น guideline นะคะคุณอาจจะอยู่ comfort zone ซะเยอะนะอาจจะต้องออกมาพัฒนาตัวเองให้เข้ากับยุคกับสมัย แล้วเงินทองอ่ะมันจะหลั่งไหลมาจากไอเดียของคุณที่คุณลงมือทำโดยที่คุณไม่ต้องไปลงทุนลงแรงเยอะนะคะเหรียญสี่เหรียญยังอยู่ในมืออยู่เลย แต่คุณจะได้เหรียญเยอะแยะมากมายนะคะ มาเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณ จากไอเดียจากสติปัญญา แล้วก็จากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่คุณเริ่มทำด้วยนะคะ จับตลาดให้ถูกแล้วก็บางทีตลาดหรือวิธีการอาจจะต้องแตกต่างจากสิ่งเดิมๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เหนื่อยหน่อยช่วงแรก แล้วก็หลังจากนั้นอีกสี่เดือนขึ้นไป ทุกอย่างจะลงตัวทุกอย่างจะสบายนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ถ้าได้เจอคนคนนี้ค่ะ มันจะไม่เหมือนคนที่คุณเคยดีลอย่างที่บอก และชีวิตคุณน่ะ จากที่ไม่เคยเห็นประเทศซีกโลกที่สวยงามคุณก็จะได้เห็น จากที่ไม่เคยได้รับการดูแลเลย เป็นฝ่าย support คนอื่นมาตลอดคุณก็จะได้รับทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะ ได้รับจนคุณมีความรู้สึกว่า โอ้โห ตัวเรามีคุณค่ามากจริงๆ คุณจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นเมื่อได้เจอคนคนนี้ นะคะ เคยเป็นไหมที่คุณดีกว่าใครสักคนแล้วคุณรู้สึกเกลียดตัวเอง รู้สึกเฮ้ยทำไมเราไม่ดีเลยอะทำไมไม่ดีสักอย่างเลยนะคะคำถามคือเราไม่ดีพอสำหรับเขา หรือตัวเขาต่างหากที่เห็นแก่ตัวต้องการให้เราทำในสิ่งที่เขาต้องการกันแน่นะคะ ดังนั้นหาคนที่พอดิบพอดีนะคะ ซึ่งจักรวาลหนนี้จะส่งมาให้คุณแบบพอดิบพอดีเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ ของสองพลังงานนี้จะพอๆกัน แต่ต่างกันที่นิสัยใจคอ แล้วก็ต่างกันที่ชีวิตคุณเปลี่ยนไปมากแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องของเปลี่ยนประเทศ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย แต่คุณจะมีโอกาสนั้น แล้วเขาจะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะเป็นคนที่จะวางแผนอนาคต แล้วก็สร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณ อันนี้จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษ คือตั้งแต่เริ่มคบเริ่มคุยเนี่ย มันจะมีแพลนครอบครัวนู้นนี้นั้นออกมา แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณอย่างจริงจังนะคะ ดังนั้นเนี่ยตัดสินใจให้ดี ยูนิเวอร์ส ส่งข้อความมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าทั้งสองพลังงานยังคงเกี่ยวเนื่องกับอายุน้อยอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงเกี่ยวเนื่องกับ การแตกต่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะด้วยกันทั้งคู่ขอให้ตัดสินใจเลือกให้ดีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมันกำลังจะเกิดขึ้นหรือถ้าใครได้เจอแล้วก็ขอให้เช็คให้ดีว่าพลังงานตรงตามนี้หรือเปล่าถ้ายังไม่ตรงอดใจรออีกหน่อยเดี๋ยวพลังงานที่ดีกว่าจะเข้ามาตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นแต่งงานจดทะเบียนนะคะคุณยังมีสิทธิ์เลือกได้อยู่หรือแม้แต่เป็นคู่รักเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณคุณต้องถามตัวเองแล้วนะว่าคุณควรจะเก็บคนคนนี้ไว้หรือเปล่านะคะเลือกเอาที่ ทำเลือกจะต้องเลือกคนที่ทำให้ชีวิตมีความเจริญในทุกด้านเจริญสติเจริญปัญญามีความสุขความเจริญดังนี้เป็นต้นนะคะ ข้อความจาก Universe จะค่อนข้างหลวมๆหน่อยเพราะว่ามันมีเรื่องของ การแตกต่างเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งตัวคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองแต่อาจารย์พยายามอธิบายให้ละเอียดแล้วตรงนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Universe สำหรับอนาคตของคุณกันหน่อยนะคะ คุณมีเกณฑ์การจะต้อง transform ชีวิตเยอะมากและการเดินทางด้วยเป็นกำลังใจให้นะคะเอ่อ Universe บอกว่าเข้มแข็งเข้าไว้นะแล้วก็ยังจะต้องมุ่งมั่นอยู่ในจุดยืนแล้วก็ยังจะต้องโฟกัสในสิ่งที่จะทำให้ชีวิตคุณดีมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะคุณจะได้รับของขวัญของรางวัลอันล้ำค่าจากการที่คุณลงทุนลงแรงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองเท่านั้นนะคะไม่จำเป็นต้องอธิบายสิ่งที่คุณต้องการกับใครนะแต่ว่าขอให้มั่นใจแล้วก็มุ่งมั่นทำนะคะเห็นไหม energy build อีกแล้วมุ่งมั่นทำในสิ่งที่คุณต้องการหมดทุกเรื่องอะค่ะบางครั้ง universe หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้แล้วหน้าที่ลงมือทำก็จะต้องเป็นเราด้วยแต่การจะหาสิ่งเหล่านั้นให้เจอให้ได้มันก็ต้องเกิดจากความพยายามของเราด้วยส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ